สวัสดีครับวันนี้วันที่ 2 ตุลาคม 2564 นะครับ วันนี้ได้มีฝนตกหนักมากเลยครับทางภาคเหนือ อำเภอกัลยานี่ก็ ตอนนี้น้ำท่วมเยอะเลยนะครับดูครับข้าวเสียหายหมดเลยนะครับซึ่งเป็นข้าวของผมนั่นแหละครับ เนี่ยกลายเป็นทะเลสาบหมดแล้วนะครับ อันนี้ตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ลึกนะครับเนี่ยถ้าลงไปก็น่าจะ จมแล้วก็ตายนะครับผมว่าผมจะข้ามน้ำไปนะครับว่าจะไปถ่ายรูปให้กับ ที่เป็นผู้เสียหายทางเกษตรกรนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะข้ามไปได้ไหมครับอันนี้ก็ลึกมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ดูนะเข้านอนหมดเลยนะครับ เป็นแถวเรียงกันสวยมากเลยนะครับ สวยอยู่ โอ้โหอันนี้ ดีนะครับที่เราทำตรงนี้จะเป็น ไม่ใช่เป็นที่กั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นรั้วตอนที่เราทำก้าข้าวนะครับมันจะช่วยบัง เหมือนกับแก้งลิงนะครับ มันช่วยได้อยู่เห็นไหมข้าวยังไม่ค่อยนอนเท่าไหร่ แต่ว่าตรงเนี้ย นอนหมดเลยนะครับ โอ้ เสียหายหมด โอ้ เป็นแบบนี้เกือบจะทุกปีเลยนะครับ อำเภอกัลยาเนี่ย ไม่ว่าอำเภอไหนๆไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนนะครับ ผลกระทบจากอุทกภัย น้ำนะครับ เนี่ยดูอันนี้ท่อประปาของบ้านจันนะครับเนี่ย ลอยหมดเลยนะครับลอยละลิ้วเลย แล้วก็ที่กั้นเขื่อนของบ้านจันนี่ก็ ประปาที่ทำประปานะครับ หายหมดเลยครับตอนนี้ ก็ถ้า ได้ทราบข่าวแล้วก็โปรดเอามาดูด้วยนะครับ คนที่ดูแลประปา ของ ตำบลบ้านจันนะครับ เพราะว่าสายนี้จะเป็นเชื่อมลงไปถึงบ้านจันเลยนะครับ เป็นต้นน้ำ โอ้ เสียหายหมดเลยนะครับดู นี่เรียงกันได้สวยมากเลยนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าเราจะได้กินข้าวไหมเนี่ย ปีนี้นะครับ ถามว่ามันยังเกี่ยวได้อยู่ไหมนะครับ มันก็เกี่ยวได้นะครับแต่ว่ามันติดทรายนะครับเวลาเราเกี่ยวแล้วไปตีเนี่ยมันจะติดขี้ดินติดทรายแบบเนี้ยเห็นไหม เนี่ย แล้วก็ต้องไปตากไปสีไปหวีอะไรโอ้โห ไปพัดเยอะแยะมากเลยนะครับขั้นตอนกว่าจะได้กินเนี่ย นะครับ เสียดายนะโอ้นี่ตรงนี้ยังแจ๋วอยู่นะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นช่วงท้ายๆของ นานะครับเมื่อกี้ที่นอนเยอะๆตรงนี้จะเป็นหัวต้งเนี่ย เนี่ย ป่าเยอะนะครับทางบ้านผมเนี่ย แต่ว่ายังไม่ได้ทำสวนแค่นั้นเอง เนาะ สงสัยข้ามไม่ได้แล้วนะครับ ไม่กล้าข้ามหรอก ไม่ใช่ว่ากลัวจมนะครับว่ายน้ำเป็นอยู่แต่ว่า กลัวเปียกกลัวเปื้อนเนี่ยเห็นไหมน้ำอย่างกับโอวัลตินเนี่ยโอ้โห โอ้ยคิดถึงตอนเด็กๆเมื่อก่อนนะครับน้ำท่วมแบบเนี้ยหาเบ็ดมาตกปลาไม่คิดได้ไงก็ไม่รู้เลยครับ ปลาที่ไหนมันจะไม่กิน ดูนะครับนอนหมดเลยนะครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเราดูอีกประมาณสักประมาณสักอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์นี่นะครับว่าข้าวมันจะฟื้นคืนชีพไหมนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันนอนหมดเลยนะครับเพราะว่าน้ำทั้งน้ำทั้งดินทรายอะไรมันทับถมหมดเลย โอ้ดู โอ้โห ลมเต็มทุ่งนาเลยเศษไม้เศษหญ้า โอ้ ตายตายตาย ดูดิน้ำอย่างกับโอวัลตินนะไม่ต้องชงก็ได้แน่ โอ้ โอ้ เดี๋ยวมาดูต้นน้ำของบ้านจันนะครับ ตอนนี้มันเสียหายหมดเลยนะครับ อันนี้ประปาเข้าหมู่บ้านจันนะครับ ดู โอ้ โอ้ พูดไทยแล้วเจ็บหัวอ่ะ อู้เมืองดีกว่าบอ เนี่ยนะครับ เนี่ยเสียหายหมด สิ่งนี้กินจะได้เนี่ย ใครรู้วิธีนะครับใครรู้วิธีว่าต้องทำยังไงให้ข้าวมันเสียหายน้อยที่สุดนะครับเนี่ยดูดิทำแข้งลิงเห็นไหม ท่วมหมดเลย อันนี้ผม มาสายนะครับช่วงที่มันตกก็ประมาณสัก บ่าย 3บ่าย 4นะครับประมาณ แต่ว่าตอนนี้ก็6 โมงล่างประมาณตอนนี้นะครับ โอ้ดูดิปูยังมีอยู่เลยนะฮะเนี่ยปู นี่ ปูนาขาเกจริงๆนะครับเนี่ย ดูดิขนาดปูมันยังหนีน้ำท่วมเยอะ โอ้ เอาไป นี่ดูปลาของบ้านจันดูดิ ลอยหมดเลยเห็นไหม โอ้ ดู ก็บ้านใครไม่มีสระน้ำนะครับเนี่ยมันเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ โอ้น่าเล่นมาก โอ้ ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ สถานที่ก็บ้านจัน ตำบลบ้านจันนะครับแต่ว่าบ้านสันม่วงนะครับ อำเภอกัลยาเรานี่เอง ดูดิ ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าธรรมชาติบางทีก็ทำลายธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ขอบคุณครับผม